ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Dine Together ใช่ไหม มันอ่านว่า Dine Together ใช่ไหม
Dine together. Dine together.
โอเค มันเป็นเกม nft นะ แต่ว่ามันยังไม่เปิดตอนเนี้ย แต่ว่าผมเห็นภาพแล้วแบบว่าโดนใจโคตรๆ ภาพแม่งโคตรน่ารักอะ่ะ ดูดิแบบโคตรมุ้งมิ้งกับมีเล่นได้บน iOS กับ Android อันนี้เป็นเกม nft นะ อันนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุน โปรดใช้จักรยานในการรับชม โอเคนะครับทุกคน ดูดิแบบว่าภาพโคตรน่ารักอะ่ะ ผมแบบว่าเห็นภาพปุ๊บแล้วต้อง เฮ้ย เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะ ผมลงไปประมาณ ห้าหกพันมั้งจำไม่ได้ ไม่เยอะเท่าไหร่ nft item จะมีเชฟ มีเฟอร์นิเจอร์ ก็มีการ์ด nft item หมายถึงไอเทมที่ซื้อขายกัน มีสามแบบ ระบบ Economy Player เข้าเข้าตลาดแล้วก็ไปซื้อ nft มา แล้วก็ผลิตเอามาเป็นการ์ด แล้วก็ combine กลับมาเป็นนี่นี่หรอ ก็ผสมกลับมาเป็นนี้ได้ด้วย แล้วก็เอานี่ไปใช้กับเกม Dine Together แล้วก็ earn เป็นเหรียญทิป เหรียญทิปทิป แล้วก็กลับสู่ player ครับ เหรียญทิป แล้วก็อันนี้เอาอะไร เอาไปลงทัวร์นาเมนต์เหรอ แล้วก็ earn มาเป็นเหรียญ เหรียญไดเหรียญไข่ดาวปุ๊บ แล้วก็กลับสู่ player อ๋อ Economic System เราได้ทิปมาแล้วไงต่อ How to get อ๋อ วิธีเอาใช่ไหม วิธีเอาเหรียญนี้มา ได้จากการเสิร์ฟ เสิร์ฟจาน เสิร์ฟอาหารก็ใส่ใส่เอ่อใส่ลูกค้า แล้วก็ buy buy จากแฟก factory chain มั้งอันเนี้ย แล้วก็ใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ expand ขยายร้าน buy furniture combine nft card อืม เหรียญทิปนะเหรียญทิป ก็คือใช้ซื้อของในเกมนั่นเอง ตรงนี้ผมจะไม่ค่อยสนใจอะไร Stock Reward ก็มี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในสต็อก ใช้แจกใน Play to Earn ประมาณ นี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน สิบแปดป่ะ เอาเป็นว่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคืออะไร นี่ดูรถแบบเดือเดือนสิบเอ็ด landing page อันนี้น่าจะผ่านไปแล้ว ตอนนี้มัน release market แล้ว แล้วก็ยังไม่ release gameplay มั้ง release ยังวะ test อะไม่รู้ว่ามัน test กันตอนไหนนะ เพราะผมลองซื้อแล้วมันยังไม่มีให้เล่น แต่ new offer อันนี้มาแล้วเพราะผมซื้อไปแล้ว แล้วก็ Dine Token Fair Run นี่ยังไม่มีมั้งได้อ๋อมีแล้วดิ มีแล้วผมเห็นแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมน่าจะเห็นจากเว็บ อืม Factory Swap น่าจะเป็นเหรียญไข่ดาวอ่ะเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจมันยังไม่กล้าแลก แล้วก็ Official ร้านปีหน้าเลย ต้นน่าจะต้นปี แล้วก็เพิ่ม land gameplay ด้วย มี พี วี พี ด้วย อืม อันนี้ปีหน้า อันนี้ก็ปีหน้าเหมือนกัน quarter สอง มีระบบ พี วี พี Cooking ด้วยแข่งทำอาหาร Add New nft Furniture ก็คือ Add ของตกแต่งร้าน แล้วก็ Add New Chef เชฟแบบใหม่ แล้วก็มีโหมดใหม่ประมาณโหน่าจะ quarter สามนี่น่าจะนานอยู่นะ ไม่กลางปีก็สิ้นปีอะ เพิ่ม game mode ก็คือเพิ่มระบบใหม่เกี่ยวเกมนี้ ไม่รู้จะอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่านะ โอเค เกมเก่าที่มันเคยมีเหรอนี่ Plants วี เอส Undead นี่เหมือนเคยได้ยินแต่ว่าผมยังไม่ค่อยสนใจอะไร คร่าวๆนะประมาณนี้ นี่ไปดูผมได้ไปทำการซื้อเรียบร้อยแล้ว มันเปิด มันเพิ่งเปิดมาเมื่อไม่กี่วันนี่แหละ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่มั้ง ผมมาเพิ่งมาเห็นเมื่อวานเหมือนกัน ในตลาดก็มีอยู่ เก้าร้อยกว่าแบบปะ ไม่ใช่ดิ อันนี้จำนวนขายล่าสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูใน market เลย นี่ เชฟ โคตรน่ารักอะแบบผมเห็นภาพแล้วบอกว่า โอ้โห เกมนี้แบบต้องเล่นแน่ๆ ไม่เล่นไม่ได้นะเกมนี้ ของเขาดีจริงๆ ดูเลย มี มีอะไรเนี่ย Apprentice ระดับ ระดับ อัน ระดับพวกนี้จะสร้างหา เออ เขาเรียกอะไรนะ ทำอาหารเป็นอย่างเดียวอะ อันนี้เชฟระดับกากนะครับ ระดับ junior chef ฮะ junior chef ทำได้สองแบบนี่เป็นไง โอ้ ระดับ head chef หัวหน้าพ่อครัวนะ หัวหน้าพ่อครัวสร้างได้สามแบบ นี่แล้วก็ระดับ master chef ฮะ โอ้โห master chef แต่นี่ไม่ใช่ไทยแลนด์ แล้วแต่ละแต่ละตัวนี่ทำอาหารไม่เหมือนกันด้วย ดูดิ มีประเภทอาหารด้วยเนี่ย มีอะไรเนี่ย beef steak สเต็กเนื้องัว ไหนคนทำได้สเต็กเนื้อวัว บิบิมบับ นี่อาหารเกาหลีก็มี เบอร์เกอร์ ผมยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ซื้อ เฟอร์นิเจอร์น่าจะเพิ่มแบบระดับความชอบของร้านมั้ง ระดับความน่าสนใจของร้านเราแล้วอะไรประมาณนี้ แบบระดับ legend ก็จะเพิ่มหัวใจเยอะหน่อยประมาณนี้ นี่ ว้าแล้วก็มีระบบ land ด้วย แต่ไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกันนะ แพงอยู่ ก็มีพื้นที่หลายแบบอยู่ โอเลโด เอโดราโด คาเมลอส เป็นชื่อพื้นที่นะมั้ง แอสการ์ด นี่แดนแดนเทพแล้วป่ะเนี่ย แอสการ์ด โอลิมปัส นี่แดนแห่งเทพแล้วป่ะเนี่ย แล้วก็มีระบบการ์ด อันนี้ยังไม่มา ยังไม่มี แล้วก็ offering เนี่ยมันเปิดให้ซื้อแล้ว ถ้าเรา อันนี้ใช้เหรียญ เอฟ ยู เอส ดี ซื้อนะ เอฟ ยู เอส ดี เหรียญหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ใช้เหรียญนี้ เอฟ ยู เอส ดี เมื่อวานผมลองซื้อแล้ว ใช้อันนี้ แล้วก็ต้องใช้ค่าแก๊สของของ chain นี้ด้วย เดี๋ยวค่อยอธิบายในราวถัดไป ใครอยากจะกาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้แนะนำนะ บอกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเจ๊งนะโทษผมไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดเราเสีย ยี่สิบ ก็ประมาณ หกร้อย มั้ง หกร้อยบาท หก หก เจ็ดร้อย ยี่สิบ B F ยู เอส ดี ก็ประมาณค่าเงินของ ยู เอส นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะได้ Random Chef มาหนึ่งคน อันนี้ Random สี่ Furniture อันนี้ Random Land เมื่อวานตอนที่ผมซื้อมัน หกสิบ อะ วันนี้ทำไมขึ้นราคาไม่รู้ น่าจะเป็น offer รอบสอง แล้วก็แบบ bundle แบบแพ็ครวมเนี่ย จะได้ สิบ เชฟ แล้วก็ ยี่สิบ เฟอร์นิเจอร์ สองร้อยสี่สิบ ยู เอส น่าจะประมาณเกือบหมื่นได้ น่าจะเกือบเกือบหมื่น หรือว่าหมื่นเลยวะ ก็ดูราคา ยู เอส ได้นะ เอา อ่ะ ยู เอส ราคามันอ้างอิงแหละ ยู เอส ดี แหละ ไทยบาท ก็ประมาณสักสอง แปดพันบาท ตีสักเก้าพันอ่ะ ค่ากงค่าแก๊สด้วยอ่ะ จะได้สิบเชฟแล้วก็ยี่สิบเฟอร์นิเจอร์ สมมุติถ้าเราเอานี่ไปซื้ออันนี้เอง สองร้อย แล้วก็ซื้อนี่สิบ เราจะได้เชฟสิบคน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สิบหกตัว อันนี้ได้ยี่สิบ ก็คือกำไรแค่เท่าไหร่ แค่สี่ สี่แบบเอง ผมว่าซื้อนี่ดีกว่าคุ้มกว่า นี่ผมก็ได้ซื้อมาแล้วแหละ นี่ผมสุ่ม ได้ junior chef มาสองคน ไง ได้ทำอะไรได้บ้างไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะทำช็อกโกแลตได้ตัวหนึ่ง ช็อกโกแลต อันนี้อะไรวะ เอาเป็นว่าช่างมัน แล้วก็ทำปูได้คนหนึ่งเนี่ยปู แล้วก็สลัดมั้งอันนั้น เนี่ย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ผมเปิดมาหนึ่งครั้ง นี่ได้โต๊ะมาตัวง อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นทางขึ้นบ้านมั้ง เดี๋ยวนะ มันมีชื่อ มันมีกำกับด้วย ถ้าเกิดเรา เอ้า ตรงนี้เราจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าวะ เพราะผม ผมสุ่ม land ได้ไอ้นี่มา เอโดราโดอ่ะ แต่เฟอร์นิเจอร์มันเป็นของคาเมลอต คาเมลอต โอลิมปัส เอ๊ะ จะใช้ได้เปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ <coughs> เนี่ยผมก็สุ่มมาแล้ว สุ่มแล้ว สุ่มรอแล้ว แต่เกมยังไม่เปิดนะ สุ่มรอไว้ก่อน ใครอยากจะกาวก็ตะ ก็คิดดูครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชม อันนี้สแกน คิว อาร์ Code น่าจะเล่นใช้เล่นบน Android กับ iOS มาดู ดู document มันแล้วกันนิดนึง เกมมัน มันยังไม่เปิดอ่ะ อืม ทำไมภาพไม่ขึ้น เนี่ยเชฟเมนู ถ้าเกิด apprentice chef จะสร้างได้หนึ่งจาน เอ้ย สร้างได้หนึ่งเออหนึ่งแบบอะไร junior chef สร้างได้สองแล้วก็ head chef สร้างได้สาม master chef สร้างได้สี่แบบประมาณนั้นแหละ เมื่อกี้ก็เหมือนในเกมอะเฟอร์นิเจอร์แล้วรูปมันเห็นไหมรูปมันขึ้นมาแล้วมันหายหัวไปไหนวะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะ เมื่อกี้มันมีรูปขึ้นนะ เออสงสัยหน้าเว็บมันโหลดไม่เสร็จ หรือว่าเป็นเพราะว่าเน็ตผมไม่พอไม่รู้ อ่ะ คุณสามารถรับเฟอร์นิเจอร์ได้สี่ทางก็คือ trade แลกเปลี่ยนจากผู้เล่นคนอื่น โดยการใช้เหรียญ Dine token เหรียญไข่ดาวเมื่อกี้ที่เราบอก แล้วก็ซื้อตรงจาก New Offer เลยเมื่อกี้เลยที่ผมบอก สิบ U สิบ เอฟ ยู เอส ดี หรือไม่ก็ Combo Combine ก็คือรวม Fill Furniture Card Together และจะ Random Furniture ตัวใหม่ออกมาอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะรวมอะไร รวมการ์ดเฟอร์นิเจอร์ของเราอะแล้วก็เราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ basic ได้ในเกม shop โดยใช้ TIP token เฟอร์นิเจอร์มีความสำคัญ stat to pay ความสำคัญในการจ่ายก็ความสวยงาม มีวันหมดอายุด้วยเหรอ expire date แล้วก็ความ origin เขาเรียกว่าความอะไรวะเออช่างแม่ง origin อ๋อ ก็ <laughs> ตาม location นี่ที่เราที่เราซื้อ land มาเหรอ Many price furniture from land เนี่ย Heaven Gate Beauty Resolution แปลไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ แปลดิ การมีเฟอร์นิเจอร์ที่มีต้นกำเนิดจากที่ดิน คุณเป็นเจ้าของที่ดินได้มากที่สุด จะเพิ่มความความสวยงามให้กับร้านได้ ไม่แน่ใจว่ามันจะขนาดไหนนะ ระบบ land แล้วเฟอร์นิเจอร์ผมที่สุ่มได้ไม่มีของ เอลโดราโดเลยไม่รู้ว่าว่ามันจะมีผลหรือเปล่าช่างมันเถอะนะ อันนี้ก็วิธี get วิธีเอา land มาก็มีสองวิธีก็คือ trade กับผู้เล่นคนอื่นกับ buy ตรงใน new offer เลย ก็แค่นั้น card combine to together card random หนึ่ง nft ก็คือรวมการ์ดหลาย ๆ ใบ เพื่อจะได้ new card อันใหม่มาแบบสุ่ม Stat based on number quality ก็ <laughs> stat ก็คือพื้นฐานจากการรวมกับ quality ของการ์ดแล้วก็ number ก็คือแปลว่าเราอาจจะรวมได้มากกว่าหนึ่ง Chef card เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เชฟการ์ดรวมกันก็จะได้เชฟตัวใหม่ขึ้นมาเฟอร์นิเจอร์การ์ดรวมกันได้เฟอร์นิเจอร์ตัวใหม่ขึ้นมา อันนี้ที่เข้าใจนะ การ์ด other game metaverse อันนี้ไม่แน่ใจช่างมัน ก็วิธีเอาการ์ดก็เหมือนเดิมก็แลกกับเหรียญกับผู้เล่นคนอื่น แล้วก็สุ่มอะไรเนี่ย มีโอกาสได้รับสุ่มแบบสุ่มทุกๆเวลา จากการจ่ายของของแต่ละจานอย่างนี้หรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าดูคร่าวๆพอนะ แล้วก็ Road Map เมื่อกี้เราก็ได้บอกไปแล้ว เนี่ยตอนนี้มันมาถึง ผมว่ามันมาถึงตรงนี้นะ Release Marketing Price เนี่ย เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วเนี่ย ลืมติ๊กอัพเปล่า แต่เนี้ยยังไม่เห็น อันนี้เห็นแล้ว Public Sale Economic Die เหรียญไข่ดาว เนี่ย Context มันยังไม่บอกเลยปะแต่ผมงงว่าเว็บนั้นมันมีได้ไงไม่รู้ อืม ช่างมันเถอะนะสำหรับคนที่อยากสุ่มนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้แนะนำนะ บอกก่อนนะ เราต้องมี เอฟ ยู เอส ดี แล้วก็มีต้องมีค่าแก๊สด้วย ค่าแก๊สของมันก็คือ ของ chain เนี้ย Fact Factory Chain เดี๋ยวเวลาเราเข้าเกมนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันให้ add ตรงนี้เองแหละ Factory Chain แล้วก็ เอฟ ยู เอส ดี อันนี้คือเป็นต้องใช้เป็นค่าแก๊ส วิธีเปลี่ยนก็มาที่อันนี้ <coughs> ไปที่ Factory Bridge สะพาน Factory นั่นเอง เนี่ยมันจะให้ ถ้าเกิดเราเข้าหน้านี้ปุ๊บมันจะเห็นปะมันจะให้กลับมาเป็น Binance Binance Smart Chain สิ่งที่เราต้องมีในนี้ก็คือ บี ยู เอส ดี นะ อันนี้นะ ก็คือเราก็ใส่จำนวนที่เรา เราต้องการไปเลย เนี่ยมันหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วเห็นปะแต่ผมว่าผมแลกเรียบร้อยแล้ว ก็เอา บี ยู เอส ดี อ่ะไปเป็นเป็นแฟกแฟกอันนี้เราจะได้มาเป็น เอฟ ยู เอส ดี นะ เอฟ ยู เอส ดี นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ค่าแฟกอันนี้มานะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใช้ไอคอนนี้ ถ้าเราจะซื้อค่าแก๊สอะซื้อตรงนี้ buy fact แนะนำว่าให้ซื้อแค่ทีละสองพอนะ เมื่อวานผมซื้อซื้อกดผิด แม่งเสียตังค์ฟรีแต่ซื้อเยอะเกินเนี่ย มันบอกว่าใช้เอามาใช้ใช้ค่าอะไรเล็กน้อยสักอย่างสำหรับการทำค่า transaction อะคือตรงนี้ใช้แค่สองก็พอ แล้วก็ swap เลย ใช้ บี ยู เอส ดี เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเราจะแลกเงินกลับแล้วก็ทำตรงข้ามแล้วก็ฟึบนี่ปุ๊บมันก็จะกลับเป็น chain chain แฟกให้ เนี่ย chain แฟกเราก็โอนไป Binance Smart Chain ได้เหมือนเดิมเหมือนกัน วิธีโอนเงินกลับนะโอเคประมาณนี้ผมยังไม่สอนละเอียดขนาดนั้นนะพอเราได้มา เราได้ทั้งอุ้ยวอง network มันเตือนแล้วก็ถูกกันนี่หว่าอ่าถ้าเรากดซื้อปุ๊บเราใช้ ใช้อันนี้นะ เอฟ ยู เอส ดี ยี่สิบ นะ แล้วก็ค่าแก๊สนิดหน่อย เมื่อวานผมซื้อมาใช้ค่าแก๊สเท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่เยอะหรอก เนี่ย แค่เนี้ยใช้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย โคตรน้อยอ่ะ ผมเลยไม่ให้เติมเยอะนะ ไม่คุ้ม เกมน่าจะให้เล่นไม่เกินเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้าแหละผมว่านะ ไม่รู้ว่าเราจะกาวหรือเปล่า คือผมไปดูไม่มีใครรีวิวเลยเกมเนี้ย มีแต่ฝรั่งอ่ะ ไม่มีคนไทยรีวิว ก็เลยงงๆนิดๆ หรือว่ามันไม่มีใครเล่นกันวะ ไม่มีคนไทยรีวิวเลยอ่ะ อืม ผมก็เลย หาเพื่อนกาวด้วยสักคนหนึ่งแล้วกันนะ ไอ้สักคนสองคนแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะ Contact อันนี้ไม่แน่ใจ Factory Scan เราใช้ Factory Chain อะ ไม่รู้ว่าจะกาวหรือเปล่านะ ก็ใช้จักรยานในการรับชมเอาเอง โหลดไม่ขึ้นด้วย <laughs> ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าก็มาแนะนำประมาณนี้ก็พอเนาะ <laughs> มีแข่งแข่งเชฟด้วย แข่งทำอาหารด้วย น่าสนใจสุดๆ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกัน see you again next time.